สวัสดีค่ะ JK โนมานำเสนอ บ้านพักตากอากาศเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แปลงนี้เลยทีเดียวค่ะ ริมคลองน้ำใสไหลเย็นตลอดทั้งปีนะคะ สบายๆเหมาะแก่การพักผ่อนค่ะทุกท่าน หรือจะทำเป็นโฮมสเตย์ก็ได้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ แปลงนี้นะคะเจ้าของขายเองโดยตรงเลยค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศ บนพื้นที่มีบ้านพัก2หลังร่มรื่น รอบด้วยดอยอินทนนท์นะคะ พร้อมที่ดินขนาด 148 ตารางวา อยู่แยกถนนขึ้นดอยอินทนนท์ 500 เมตรค่ะ อยู่ก่อนขึ้นนะคะ อยู่ในอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ดูธรรมชาติริมคลองน้ำใสมีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะคะ บรรยากาศดีเหมาะแก่การพักผ่อนค่ะโฉนดพร้อมโอนได้เลย แปลงนี้ราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้น สวยงามมากๆนะคะ จะซื้อไว้สำหรับพักผ่อนอยู่อาศัยหรือจะเปิดกิจการ ก็เรียกได้ว่าทำเลดีเป็นธรรมชาติสุดๆเลยทีเดียว 1,500,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อสอบถามกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดหมายเข้าชมพื้นที่กันก่อนค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ คุยกันโดยตรงและควรเดินทางไปดูพื้นที่ก่อนตัดสินใจนะคะ ประโยชน์ของตัวท่าน JK โนขอนำเสนอกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ